เอาละครับผมเช็คไมค์โอเคไมค์เปิดกลับมาอีกครั้งสำหรับ Akari Cast Game นะฮะ วันนี้ก็มาเกม BioShock Infinite นะครับผม part ที่ห้าแล้วนะฮะ หลังจาก หายเวลาหายห่างหายไปนานนั่นกับการเล่นเกมนี้นะครับ
Cold.
Come on, don't be such a crybaby.
Oh, fine.
ก็ความเนื้อเรื่องต่อจาก part ที่แล้วนะฮะ เราได้ตกลงมาจากเขตด้านบนนะ Monument Island นั่นเอง ตกมาจากข้างบนนะฮะ เราก็ลงมาถึงเขตท่องเที่ยวของเมืองนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นทะเลนั่นเองฮะ เป็นทะเลจำลอง และสภาพเราก็คือหลังจากโดนซองเบิร์ดนะฮะ กระแทกตกลงมาเลือดเราก็เหลือเท่านี้แหละ เราก็ หาอาหารกินกันดีกว่า มีเลือด มีกระสุน ขอบคุณ โอเค มีอะไรกินกินก่อนนะครับ เพราะว่า
You see a young girl, uh, blue skirt? No?
But I'm without an escort if you're looking to pass the time.
อ๋อ ชาวเมืองก็คุยกันไปตามระเบียบนะฮะ โอ้โห บวกแถวกับเสาไม่เป็นไร ในถังขยะน่าจะมี ไอ้นี่อยู่ เฮลแพ็ค เมดคิด อะไรก็ตามแต่ให้จะเรียกนะ แต่รอยเลือดแต่ไม่ใช่ฮะ อย่าตกใจนะ โอ้ยติดเนี่ย นี่ครับ กินอะไรได้กิน กินเข้าไปให้เลือดเพิ่มไว้ก่อนนะ เดี๋ยวต้องมีบูอีกแน่นอนนะฮะ เงินเราก็มีเก้าร้อยแล้วนะ นี่คือเสน่ห์ของเกมออฟไลน์นะครับ ที่ว่าเราสามารถหา ของแถวๆเนี้ยกินเอาเพิ่มเลือดเพิ่มอะไรตามแต่ แบบสบายๆ ไม่ต้องไปบวกกับใครมาก ถ้าเทพหน่อยก็ไปบวกกันตรงๆเลยก็ได้ ไม่มีใครว่าอะไร
Airship. That could be our ticket out of here.
ชิบหายแล้ว ไม่มีเม็ดคิด Battleship Bay อ่าวเรือรบนะ
The whole thing's rigged. All I want is fair pay for an honest day's work.
นี่ก็ปล่อยมันทำงานไป ตอนนี้ยังไม่มีในเรื่องอะไรเกี่ยวกับชายคนนี้นะ และอาจจะไม่มีเลยถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไปกันต่อดีกว่า สำหรับเพลงนี้นะครับผมก็ได้ อันนี้ผมก็หา ซาวด์แทร็กของเกมนี้มาเต็มแล้ว
Know their place anymore.
Tell me about it. An Oriental stopped me on the street and asked me for the time. Just like that.
อืม มีแต่เงินเว้ยเฮ้ย ของมันจะแรนดอมทุกครั้งที่เราเข้าเกมใหม่นะ ฉะนั้น ไอ้ที่ผมวิ่งหาก็คือหา Health Pack หา Med Pack นั่นแหละ เลือดแม่งเหลือน้อยมาก
Hey, miss.
เจอแล้วครับ อลิซาเบธ
Hey, miss. Miss Elizabeth.
Hello! Oh, this is wonderful! Well, come dance with me, Mister DeWitt.
I don't dance. Come on, let's go.
Why?
ชวนเราเต้นนะ
What could be better than this?
How about Paris?
แล้วละแล้วปารีสเป็นไงล่ะ
Paris?
ปารีส
I, I don't understand.
ฉันไม่เข้าใจ
How could we get
อ่ะเราจะไปที่นั่นได้ยัง ไง
That's where that airship's going, but if you want to stay and dance, we
นั่นไงแล้วก็ขี่อะไรนั้น ไปแล้วก็
No, let's go! Come on, let's go! Come on, let's go right now!
มันก็ไปกันเลยดีกว่า โอเค ผมยังแปลช้าอยู่ ขออภัยเรื่องทักษะภาษานะฮะ
I'm out. It's hard to believe, but it's true, isn't it?
Is it? Can you smell that? มันหอมจังเลย ฉันได้กลิ่น
Anything like that before, have you?
นายได้กลิ่น ไหม
Beaches I know don't smell much like that.
กินกินกิน กินก่อนเลยจังหวะนี้ โอ้อลิซาเบธใจเย็น ให้ฉันได้กินอาหารก่อน จะตายอยู่แล้ว มีแต่
Aren't we the well-protected?
ลูกปืน
Do you know this artificial beach was built in only six months?
กับเงินนะฮะ โอเคช่าง
And how do you know that?
From one of the books I threw at you. They also served passing well for reading. It almost looks like the real ocean. It's just a set of elaborate pumps and light features.
เมื่อกี้มัน ขึ้น tutorial บอกนะว่าเราไม่ต้องห่วงอลิซาเบธนะ ในระหว่างการต่อสู้ เธอสามารถช่วยตัวเองได้ เขาบอกว่าเธอสามารถป้องกันตัวเองได้สิ เนี่ยมีแต่ลูกปืนกับเสา ขอบคุณ ขอบคุณจากใจ
Mister DeWitt,
มิสเตอร์เดวิด
Comstock.
คอมสต็อก
I've read about him.
ฉันเคยของเขาเรียก อ่านหนังสือเกี่ยวกับเขา
They say he can see the future.
Give a man a little power,
เขาบอกว่า เขารู้อนาคตเนี่ย
he falls in all kinds of love with himself.
ให้พละ
I don't like his look.
ฉันไม่ชอบหนังสือของเขา
You dislike the look of the prophet
เลย ทำไมไม่ชอบ
gaze.
Can we leave now?
น่ะไม่ตอบไปด้วยเราถามทำไมถึงไม่ชอบหนังสือเขาล่ะ เขาบอกเราจะไปได้หรือยัง อ่า เป็นการตัดบทนั่นเอง กดเฮลบอกซอไม่ซอกูเต็มแล้วไม่ต้อง
Sounds like
เออ
Mister DeWitt.
ซอหายหมด นี่นะผลของการกินเบียร์นะ จะเกิดอาการเมาแวบหนึ่งแต่ปัญหาคือซอเนี่ยนะผมต้องหาเกลือคืนนะฮะ อาหารก็อยู่ข้างล่างจะบ้าตาย
Huh.
ไปดีกว่า
Fall into the water did you no favors. I'll keep an eye out for something that might ease your pain.
Employee sorry ได้เต็มแล้วไปดีกว่า Upper Boardwalk
Mister DeWitt, here.
Bird?
Or the cage.
Or perhaps the bird.
Nothing beats the cage.
These two again. How do you... Never mind.
<laughs> เราสังเกตถึงสองคนนี้แล้วนะครับเมื่อกี้ตัวละครเราบอก นี่อีกสองคนนี้แล้วเหรอ ช่างมัน
Look at these, they're amazing. Which one do you like more, this one or, or this? The bird is beautiful.
ให้เราเลือกนะว่าเราจะเลือกอะไรนะ ระหว่างกรง
The cage is somber, but there's really something special about it.
กับนกนะฮะ คือคราวที่แล้วเนี่ยผมเลือกนกไป
I just can't decide.
คราวนี้เราเลือกกรงแล้วกัน
The one on the left.
Are you sure?
I'm sure.
I love it.
I expected the bird.
If you're going to be a sore loser, then I shan't do this again. My God. Look.
Are you all right?
It was my home.
We should get out of here.
Let's go.
ไม่มีอะไรให้เก็บแล้วนะจังหวะนี้ไปดีกว่า ก็นั่นนะคือซากของ Monument Island นะที่เราได้โดนนกเพลงนะ Songbird เผาทิ้งไปเรียบร้อย ไม่เกี่ยวกับเราหรอก เราขึ้นไปเราแค่ไปพาตัวอลิซาเบธลงมาแต่ Songbird แม่งล่อพังทิ้งเลยนะฮะ นั่นก็คือความจริง เราไม่เกี่ยวข้องกับการทำลาย Monument Island นะครับผม Songbird ทำ อันนี้ก็เป็นชาวเมืองคุยกันนะตามปกติ โอเคเลือดเต็มแล้วจะกินอีกทำไมเนี่ย จริงๆไม่อยากวิ่งเก็บของนะแต่ถ้าไม่มีตังค์มันก็เล่นไม่ไหวอะ
Make sure you have a piece of photographic identification ready for presentation.
Put those arms up now. Fingers apart. Legs apart. Stand still. Now hold steady.
นี่คือตำรวจ นะ
I ain't getting through there.
I have just the thing.
กำลังตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยตรวจตรวจคนนะว่าใครเป็น
Come on.
False Shepherd หรือเป็นเรา
It is.
นั่นเอง
Hey, hey, copper! Look at this one! He's suspicious, if you ask me.
All right, all right. Quiet down there.
Ah, damn thing's locked.
Did you hear about the statue?
What are you doing?
You're a roguish type. What does it look like? Done.
Where did you learn to pick locks?
นี่นะ
Trapped in a tower with nothing but books and spare time? <laughs> You would be surprised what I know how to do.
อลิซาเบธนะอ่านหนังสือนะเกี่ยวกับการสะเดาะกุญแจนะเขาบอกว่าเนี่ยเวลาอยู่บนหอนะบ้านนั่นนะก็ไม่มีอะไรทำไม่มีอะไรอ่านฆ่าเวลาเลยนอกจากการอ่านหนังสือนะแค่หนังสือนั้นที่ช่วยให้ฆ่าเวลาไปวันๆได้นะแกก็เลยอ่านแม่งทุกประเภทนะฮะจนได้ไปถึงรู้ไปถึงเรื่องของอ่ากลโกงอะไรต่างๆด้วย
With more than this. Oh, <laughs> hello, sir.
โอ้ เฟซบุ๊ก ผม เองนะครับ
Don't you pay me no never mind.
อย่าตกใจนี่ไงมันมาอยู่
Just foolishness, you know.
นี่เฮลแพ็ก
Just monkey shine.
โอเคก็เป็นอันว่าเลือดเต็มซอลเกือบเต็มอันนี้กระตุกเลยนะ
Hey, I found these silver eagles. There's a vending device over there. Might be something to bring back to help.
It's probably a good idea.
มีให้ซื้อไม่เป็นไร
Is your housekeeper acting suspicious?
มีได้เสื้อผ้า New Hat Storm Killing with the Wicked Shock Jockey or Buggy Buncho Cause effect to share nearby enemy
Try asking the girl a few key questions.
ก็คือ ใช้ความสามารถ
Such as,
ของ
don't you think those Vox Populi folk have a phallic
ปิดวิทยุแม่ง Voxophone เดี๋ยวผมจะไปฟังทีหลังนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเอามาแปลทันทีแบบนี้ผมแปลไม่ทัน
Hey,
ผมต้องใช้เวลา ในการ decode นะฮะ
hey, mister. We'd like to help.
ฟังแล้วก็แปล อันนี้อะไรเนี่ย Skyline Reload Jumping on a Skyline Reload Weapon โอเค
Do I know you?
Back at the lottery, you... Without you, we wouldn't have gotten away.
Daisy always said somebody like you would come along.
อันนี้คือคนสองคนที่เราเจอตอนต้นเกมนะฮะ ถ้าเกิดอยากรู้ว่าเขาเป็นใครไปดู part หนึ่งใหม่นะฮะ <laughs> ต้องขออภัยด้วยจริงๆ โอ้
When I first seen
แป๊บนะ
Columbia,
มันเปิดไอ้นี่ไงวะ
that sky.
โอเค เปิดเกียร์มี Skyline Reload กับสตอม อาวุธยังไม่ผ่านการอัปเกรดเลยแม้แต่กระบอกเดียว อันนี้ก็ skill โอวัคโซโฟนเดี๋ยวอ่านทีหลัง
Was the brightest, bluest sky that ever was. Seemed like heaven. Then your eyes adjusted to the light, and you saw that sea of white faces looking hard back at you.
<laughs> ใช้ แท็บเล็ตได้ด้วย ไปดีกว่า อืม เราหาทางไปต่อนะ Activate Cabinet
Kind sir, would you happen to have the time?
โอเค
Come and take a photograph with the father of our country.
She's...
ตอนนี้ก็คงไม่มีอะไรมากไป กว่า
Why is one bathroom for colors and the other for whites?
It just is.
Seems like an unnecessary complication. Are you trying to get us both arrested?
<laughs> เราเข้าห้องน้ำหญิงฮะ อลิซาเบธก็เลยถามนี่ทำบ้าอะไร จะทำให้เราโดนจับได้ยังไง แหมเราก็บอกไปไม่มีอะไร เราแค่มาเอาของ แค่นั้นจริงๆนะ ไม่ได้โรคจิต อีอี ไปดีกว่าฮะ นี่
Hope you don't intend for me to follow you in there.
<laughs> แล้วอลิซาเบธเอาเราเข้าห้องน้ำชาย อลิซาเบธก็บอกอย่าหวังว่าฉันจะตามเข้าไป เรียบร้อยฮะ เนี่ยเราผมถึงชอบเกมเนี้ย การออกแบบตัวละครของเขาค่อนค่อนข้างเป็น ไอ้นี่เลย เป็น จริงอะ คือ
Everything's fine.
บุ๊กเกอร์บอก everything fine <laughs> อ่าไม่ได้ซอเต็ม ไปดีกว่า จริงๆนี่ผมอยากใช้คี kinescope มากเลย เพราะ ว่าจะได้รู้ในเรื่องเพิ่มเติมแต่
It's one thing to find out you're running around planting kisses on old girls, but little Mary McCarthy <gasps> and
ว่า โอเค แม่งแม่แม่ด่าลูกนะฮะ เรื่องไปจูบผู้หญิง โอเค ไม่ใช่ทางนี้หรอวะ ชิบหายแล้วกูลืมทาง <laughs> มันจะมีทางไหนไปต่อได้กัน แต่เต้นไม่เกี่ยวข้องกับชีวิตเลย มีมีอะไรคนให้หมดฮะ เล่นเกมนี้นิ้วเอปุ่ม F นี่กดยิกเลย Hall of Heroes อันนี้ก็
She's working, is she?
ตำรวจนะฮะ
Annabelle?
Excuse me?
Annabelle, it's me, Esther.
Oh, no, I'm not Annabelle.
Are you sure?
My name is Elizabeth. Do I know you?
Elizabeth. Isn't that a lovely name?
อ่า
That was odd.
Last customer. Park's closing. Park's closing, everyone.
เมื่อกี้ตำรวจหญิงก็ถามอลิซาเบธนะแอนนาเบลเหรอ
Yeah.
อลิซาเบธก็ตอบไปนะครับว่าไม่ฉันชื่ออลิซาเบธไม่ใช่ แอนนาเบล
Guess I haven't paid much attention.
แล้วคุณจะรู้ว่าอ่าไม่พูดอะไรมากต่อดีกว่าแล้วเราก็ แกอลิซาเบธแกก็เลยถามเราว่าเธอคนนี้เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยเต็มหรือเปล่าเนี่ย
Hey, you want Swap that.
โอเค
Um,
เดี๋ยวสนุกแล้ว
got sauerkraut?
โอเคผมขอหาของครั้งสุดท้ายนะฮะก่อน
Sauerkraut. I guess
ออก
I'll take, um,
ไปบู๊นะ
one, please. How much?
เอาเลยดีกว่า
Excuse me.
ผมจะเลือกทางเดินที่ ผมเล่นในรอบที่แล้วนะก็คือจบ
Found some money.
อลิซาเบธเจอเหรียญนะฮะเราก็รับมา
Appreciate it.
แล้วเงินก็เด้ง โอเค
Two tickets for passage to the First Lady airship.
Yeah, just a minute, friend. Yeah, I have it. How do you, uh, want to proceed?
In a bit of a rush, pal.
Mm-hmm. I got it. I'll ring you back once the matter's in hand.
I don't like this.
Yeah, send in the bird. We're ready to execute.
Stay where you are!
What are you doing? Get the girls! Get off of me!
อันเนื่องมาจากฮะ เมื่อกี้นะฮะเขาได้คุยกับ
Get away from me!
นี่ฮะก็คือเรื่องเมื่อกี้เลยนะผมอธิบายกันตั้งแต่ต้นก็คือว่าเรานะฮะ กำลังจะซื้อตั๋ว เรื่องง่ายๆก็คือว่าเราเราบอกเฮ้ย ลุงรีบหน่อยผมรีบ อ่าเขาก็บอกว่า แป๊บหนึ่ง นะฮะแล้วก็ ให้เราเลือกว่าเราจะทำอะไรระหว่าง ระหว่างยิงนะฮะ โอ้ลูกซองใช้ลำบากโอ้ย เลือกระหว่างหยิบอาวุธขึ้นมากับ กับเร่งตั๋วนะฮะแล้วผมก็เลือกหยิบอาวุธเลยเพราะคราวที่แล้วผมเลือกเร่งตั๋วปุ๊บเขาก็จะเอามีดจิ้มเรานะฮะ แล้วได้เราก็จะลดแต่มันจะเป็นฉากซึ้งสำหรับคนหลายคนที่เล่นเกมนี้เลยโดยส่วนใหญ่ ชอบชอบมากกับการที่เห็นอลิซาเบธพันแผลพันแผลให้มือเรานะฮะ อันเนี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็เนื่องมาจากว่าอลิซาเบธเนี่ยอยู่ในหอมาตลอดเวลานะครับทำให้การเห็นเราฆ่าคนครั้งแรกเนี่ยทำให้จิตแกกระเจิงเลยแหละวิ่งหนีไปเลย เป็นปกติฮะของการที่เห็นคนฆ่าคนฆ่ากันครั้งแรกนะแกก็เลยไม่ชอบในตัวเราและเลยเริ่มจะวิ่งหนีเรา ปัญหาก็อยู่กับเราแล้วว่า <laughs> เราต้องไปตามตัวเธอกลับมานะ โอเค เนื่องจากการบูเมื่อกี้ผมเฉยๆมาก มัน easy อะ ใช่ตอนนี้ก็เป็นลูกซองนะครับปืนนี้ สี่ห้ายี่สิบนัด เราต้องเข้าไปเอาอัปเกรดข้างในนั่นให้ได้ จุดประสงค์ผม แล้วก็ทิ้งปืนพกเอาไว้นะ แล้วก็วิ่งไปเลยดีกว่า
Where is she?
ไปไหนกันนะ
Uh, great.
เอ้ยชิบหายเลยประมาณนี้นะฮะ นี่คือคำอุทานของเขา อัปเกรดอะไร ผมไม่อัปเกรดเลือดเด็ดขาด หรืออาจจะเป็นงี้ก็ได้แต่ไม่ผมเล่นสู้กับบอสลำบากมากครับ เพราะผมอัพแต่ นี่กับนี่สองอย่าง Salt Infusion กับ Shield Infusion เอา Shield แล้วกันเนาะ ไม่ เอา Salt เราต้องการเล่นเวท อ่า Salt เต็ม เลยสบาย
Just what the doctor ordered.
โดยส่วนใหญ่แล้วผมชอบยิงพลังมากกว่า ปุ๊บ เอา Procession ไว้นะฮะ เดี๋ยวต้องใช้มันแน่ๆ ปุ๊บ Procession ใช้ได้สามครั้งแล้ว เอาเก็บ Voxophone ไว้ อย่าถามว่าผมรู้ได้ไงนะ ผมเล่นมาก่อนรอบหนึ่งแล้วนะ การวิ่งมาลูดของแถวนี้เป็นอะไรที่สนุกมาก เพราะมันไม่มีอะไรเลย ไม่มีศัตรูให้เราต้องกังวลนะ ก็วิ่งมาลูดแล้วก็ขึ้นไป เงินก็กลายเป็นพันห้าแล้ว ไปกันต่อ
Just stay where you are!
อยู่ที่ไหนก็อยู่ตรงนั้นนะ อย่าไปไหน
Get away from me!
Hey, come back here!
ออกไปห่างจากฉันนะ เฮ้ย กลับมา ประมาณนี้ เออ อลิซาเบธจ๊ะ อลิซาเบธจ๊ะ เป็นไรจ๊ะ อ่ะ ไม่มีไอ้นั่นเหรอ เกมนี้โทนจะเป็นของเก่านะ อาวุธจะดูเก่าหมดอยู่แล้วนะ อ่ะ ไปกันเลยดีกว่า เงินพันห้าละ เยอะพอละ
You killed those people.
เดี๋ยวฆ่ามันพวก นั้น
I can't believe you did that.
ไม่อยากจะเชื่อเลย
They're all dead.
พวกเขาตายหมด
You killed those people.
พวกเขานายฆ่าเขา
Elizabeth,
อ
You're a monster.
ลิซาเบธฉันแกมันปีศาจ
what did you think was gonna happen? Hmm? Do you understand the expense
เธอคิดว่ามันจะเป็นยังไงล่ะ เธอเข้าใจไหมว่า ผู้คนพวกนั้นน่ะ
people went through to keep you locked up in that tower?
ต้องการที่จะเอาพวกเธอไปขังไว้อยู่ใน ป้อมนั่นนั่นแหละ
You think people like that are just gonna let you walk away?
เธอคิดว่าพวกนั้นจะให้เธอไปเหรอ
Investment. And you will not be safe until you are far away from here.
Investment โอ้ นี่คือเซฟบัญชี เธอไม่ปลอดภัยจนกว่าเธอจะ ไปจากที่นี่
What do they want from me?
I don't know.
ไม่ใช่จะทำยังไงล่ะ ผม ไม่รู้เหมือนกัน
One thing I've learned.
แต่สิ่ง ที่ฉันเรียนรู้มาคือ
If you don't draw first,
ถ้าเราไม่หยิบเกาะแล้วไม่เปิดก่อน
you don't get to draw at all.
เราจะต้องตาย ง่ายๆว่าเปิดก่อนได้เปรียบนะฮะ นี่คือสิ่งที่บุ๊กเกอร์พูด
Bleeding. Come here.
เธอเลือดออก มานี่
What happened back there? It's not the last of it, is it?
I don't know.
เกิดอะไรขึ้นที่นั่นไม่ใช่ครั้งสุดท้ายใช่ไหม อลิซาเบธอันนี้ มันก็ซึ้งเหมือนกันนี่หว่าทางนี้ก็ใช้ได้นะเออเราก็รู้สึกดีนะ ถ้าเลือกทางโดนปักมือนี่ซึ้งกว่านี้นะผมบอกเลยสุดยอด
I've read a thing or two about medicine. I do my best to keep your supply
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเล่นตอนพิเศษอีกจุดหนึ่งก็คือตอนเอามีดโดนโดนปักมือนะฮะ
Wounds are deeper. Keep them on the side of
ไม่ได้ที่หว่าถ้าเกิดเล่นไปโดนมีดปักมือ กูก็ต้อง
Here's some cash.
<laughs> มาเก็บของใหม่หมดเลยเงินก็ หนึ่งพันหกร้อย ที่หามาอาจจะเหลือแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย ประมาณนั้นนะ ของแม่งแรนดอมไม่เหมือนกันนะรอบที่แล้วผมได้เงินน้อยกว่านี้ในช่วงเฟสตรงนี้นะฮะ บานาน่าแดกกล้วยซะ ไม่มีตังค์ <laughs> ตังมาโอ้อาหารทั้งนั้นเลยปะ ไม่เอาอุ้มไม่เสี่ยง ใช้กล้องใช้กล้องได้นะ ออกเถอะไม่มีอะไรเลย <laughs> Science ได้เงินนะ ดูถ้าจบ chapter นี้แล้วแหละนะครับวันนี้ก็บู๊กันน้อยหน่อย โอเคครับจบ chapter นี้นะฮะ สำหรับการพาตัวอลิซาเบธไปขึ้นยานนะขึ้นเรือ First Lady Ship นะครับผมเพื่อ ไปสู่ปารีสนั่นเอง ง่ายๆเราจะหนีนั่นแหละก็จะพาอลิซาเบธง่ายๆอลิซาเบธขอเราก็จะพาไปนะฮะ ก็จบ part นี้ part ห้าเท่านี้แล้วกันครับผมแค่วันนี้พอแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ